Do you want to know? Well, I've been
สวัสดีค่ะ พบกับแม่ออน Family ค่ะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาดูการรีวิวสินค้าของพ่อมิกกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่แม่ของพี่มิกเป็นคนทำขึ้นมาเองค่ะ จะเป็นเมนูอะไรนั้นเดี๋ยวไปรับชมคลิปกันเลยค่ะ
วันนี้มีของดีมานำเสนอครับผมเป็นสูตรของทางบ้านเองก็คือใครที่รู้จักบ้านเราส่วนใหญ่คุณแม่เนาะคุณแม่จะเป็นคนที่ทำตับบดครับแจกทุก เทศกาลปีใหม่ แล้วก็ทุกคนก็จะพูดว่าทำไมปีนึงได้กินแค่ครั้งเดียวบอกให้คุณแม่ทำบ่อยๆได้ไหม ตามคำเรียกร้องครับคือทุกวันนี้คุณแม่เริ่มว่างมากขึ้นนะฮะก็เลยลูกๆก็เลยมีการตัดสินใจว่าอ้าวถ้าคุณแม่ว่างมากขึ้นคุณแม่อยากทำไหมเพราะมีคนเรียกร้องเยอะสุดท้ายก็มาแล้วครับนี่ ทาดา ตับบดของแม่ผมเองครับผมภายใต้แบรนด์ที่ชื่อว่า Hirani's Recipe นั่นเอง Hirani's ก็มาจากฮิรัญยทิติแล้วนี่แหละครับแต่เรียกเล่นๆว่า Hirani's Recipe นี่ กระปุกนี้นะครับ หนึ่งกระปุกนี่ดูความใหญ่เกือบเท่าหน้านะครับกระปุกนี้ก็คือทานได้เรียกว่าเยอะมากเลย ปกติเวลาเรา ขายนะครับก็จะมีทั้งแบบกระปุกเปล่าหรือว่าพร้อมทานก็จะมีแครกเกอร์ไปให้ด้วยแต่มิกเองส่วนตัวมิกเป็นคนชอบทานกับขนมปังปิ้งมากกว่าวันนี้มิกก็เลยปิ้งขนมปังมาด้วยนะครับเหมาะมากสำหรับการทานเล่นๆระหว่างวันเนาะเวลาเราหิวหรือเป็นอาหารเช้าง่ายๆเลยก็แค่หยิบออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ทาบนขนมปังแล้วก็ออกไปทำงานได้เลยไม่ปิ้งก็อร่อยเหมือนกันนะครับหรือเด็ดกว่านั้นก็คือสมมติว่าเรามีเพื่อนมาบ้านเนาะเรามีเพื่อนมาบ้านแล้วก็แบบว่าอยากคิดว่าเอ๊ะ starter หรูๆหรืออะไรที่เราจะทำให้เพื่อนเราทานดีนี่เลยครับ ตับบดสูตรคุณแม่ของผมนั่นเองนี่ แนะนำเลย ดังนั้นนี่เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เราก็แค่ปิ้งขนมปังแล้วก็นี่เลยครับ ป๊าบเข้าให้ เนื้อแน่นๆอย่างนี้เลยนะ ปึ๊บเข้าไป ทาเข้าไปหรือจะตัดเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แล้วก็เสิร์ฟแค่นั้นเอง อร่อย อร่อยมากนี่เป็นตับไก่นะครับ นี่ อร่อย เข้าไปดูใน IG ได้เลย Hirani's Recipe หรือว่าเวลาจะสั่งก็มี at sign แล้วก็ Hirani's Recipe เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้ อร่อยมากอยากให้ทุกคนสั่งนะจ๊ะ รับรองว่า ได้ทานแล้วติดใจแน่นอนครับอย่าลืมอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ